สวัสดีครับวันนี้มาเล่น Shadow blade นะ จะเป็นสายเวท skill สามรัวๆนะ
เร็วสิ
skill ไม่ใช่ skill สามรัว
มาเจอข้าในความมืด
ก็จะ skill สามอย่างเดียวนะ
เจ้ากาพอ
skill สามก็ทำให้แปลงร่างได้
เบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
กลายเป็นตัวตีไกลไป จากตีไกลเป็นตีไกล
Always keep balanced footing.
Shadow นี่เป็นสายพิเศษนะ นี่ ถ้าสมมติเป็นสายอิงใช่ไหมมันก็จะอยู่ช่องนี้ นี่เป็นสายเอจีก็ช่องสายสเต็งก็อยู่ช่องนี้ เท่ากันเลยไหม
รักษาระยะไว้
ตี
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
มันตายแล้วมันตายแล้วไม่ต้องสนใจมันเลยมันตายแน่นอน
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เออเหี้ย
ความมืดรอข้าอยู่ ดาบของข้าพร้อมแล้ว
เก่านักก็ตายเลยครับอ๋อ มามั่วไอ้สัสก็มามั่ว
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน รักษาระยะไว้
ตีโดนนี่แตกแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่ตีโดนตีได้
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
เบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
ความมืดรอข้าอยู่
ความมืดล็อกข้าอยู่
ข้าจะทรมานเจ้าให้ตายอย่างช้าๆเจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของข้าได้
เอาเอา
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
มึงจะไปไหนตบหัวไป
รักษาระยะไว้
เด็กๆไปน้อง
อ๋อ
ร้องสิร้องขอชีวิตของข้า
ไม่ตายเหรอไอ้สัตว์
ยิ้มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
ที่ตัวเองไม่ตายเหรอไอ้เหี้ย
กดแป๊บเดี๋ยวเดียวก็หาย กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
ที่ตัวเองไม่ตายวะ <laughs> ที่ตัวเองไม่ตายเหรอ อะไร จะมาเอากูไงไอ้เหี้ย จะมาเอากู
Always keep balanced footing.
ตีโคตรแรงอ่ะบอกเลย
รักษาระยะไว้ ข้าจะทรมานเจ้า
สายเวท ตีเป็นเวท
ตายอย่างช้าๆ
ไกลเกินมีใครเข้าได้ไอ้เหี้ย มึงไปไหนเนี่ยลาสุดี
ความมืด รอข้าอยู่ ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย
ลาสุดี
เร็วสิ
ลาโซดี
มาเจอข้าในความมืดเจ้ากาพอ
เอาตัวหลังเลย
ความมืด รอข้าอยู่
Always keep balanced footing.
ฆ่ามัน ก็ตีไรสัตว์
ดาบของข้าพร้อมแล้ว
ไปหนึ่งดอก
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
เฮ้ยมันหลุดวะตัวกูอะ
เดี๋ยวเดียวก็หาย
ไอสัตว์วาคิลี่ วาคิลี่หลุดวะวาคิลี่
ดาบของข้าพร้อมแล้ว
หกหกแล้วเว้ย
เร็วสิ
หกสิบหก
ใกล้เข้ามาอีกนิด
มานานี่เหลือๆนะบอกเลยเพราะตัวนี้ก็ไม่ค่อยใช้มานาแล้ว
ชิดชิดเข้ามาอีกน้อย
กูโดนแล้ว
ข้าพร้อม
เปี้ยง เฮียไปเปี้ยงตัวหลังไอ้สัตว์ ฆ่ามันล้างแค้นให้ข้าด้วย
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ข้ามีความมืดเจ้ากล้าพอ
You are glimmering.
จะไปไหนแล้วเฮ้ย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 
ใกล้เข้ามาอีกนิด
อ๋อสัตว์
ชิดชิดเข้ามาอีกน้อย
โอ้ยเฮียเอ้ย
I am not to be
สัตว์แล้วไพโลไม่ตายได้ไงไอ้เฮีย
Enjoy a challenge.
ขอทีเดียว อะไรมึงจะอันตีเหรอ มึงอันตีเพื่อ
ข้ามีความมืดถ้าเจ้ากล้าพอ
อันตีเพื่อ
รักษาระยะไว้
Always keep balanced footing.
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
เบาๆเดี๋ยวได้ยิน
เร็วสิ
เบาๆเดี๋ยวได้ยิน
ความมืดรอข้ามา
โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
ข้าจะทรมานเจ้าให้ตายอย่างช้าๆ
โดน โดน ไปอีกดอกเอาเอา เฮ้ยข่าวนี้ก็ตายนะครับ
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
เฮ้ยสัตว์ เข้ามาทำที่อะไรสัตว์ โอ้ยวืดอีก
เจ็บแป๊บเดี๋ยวเดียวก็หาย
โอ้ยทีมกูไม่เข้าอ่ะ
You may not fear me, but you should fear me. As you say.
เฮีย
Always keep balanced footing.
ฆ่ามันโอ้ยเฮียไม่ตีวะ
ความมืด เจ้ากล้าพอ ข้าจะทรมานเจ้าให้ตายอย่างช้าๆ
เล่นเชี่ยของกูเนี่ย
เจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของข้าได้
เจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของข้าได้
มาเจอข้าในความมืดถ้าเจ้ากล้าพอ ดาบของข้าพร้อมแล้ว
ออกเสกชิ้นแรกเลยดีกว่า
รักษาระยะไว้
เสกแล้วตบเลยดีกว่าเฮีย
ข้าจะทรมานเจ้าให้ตายอย่างช้าๆ ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดชิดเข้ามาอีกน้อย
สวยว่ะสวยว่ะ
เจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของร้องสิร้องขอชีวิตจากข้า
ขอทีเดียว
Slap the troll.
No puedo creer que te haya dado esta paliza llevando tan poca ropa puesta.
มาเด้เฮีย
Esta tierra es muy importante para mí.
เด็กๆไปน้อง
แตกสวยโอ้ยสวยว่ะ
Luz del sol, guía.
สวยเว้ยสวยเว้ย ใจใจ
Care for a duel?
ออกเสกชิ้นแรกเลยเฮีย
Be aware of your surroundings.
ซ้ำมึงนั่นบ่ขี้ดัง <laughs> บักกูขี่เอ้ย
ของไม่ต้องแล้วของอ่ะ
ความมืดรอข้าอยู่
ตีแรงอยู่เร็ว
ดาบของข้าพร้อมแล้ว แป๊บเดี๋ยวเดียวก็หาย
แล้วเข้ามาตบหมดแล้วครับ
ความมืดรอข้าอยู่
เหี้ยไอ้สัตว์
ดาบของข้าพร้อมแล้ว
Esta tierra no tolerará.
โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้
I am not to be taken lightly.
ย
Always keep balanced footing. Drop your weapon.
เหี้ยเพื่อนบอกกูรออยู่แล้วโอ้ยมืดพอดี
ข้าจะทรมานเจ้า ตายอย่างช้าๆเร็วสิ
มืดดีจัง
ใจเย็น ดาบของข้าพร้อมแล้ว ความมืดรอข้าอยู่
โอ้โหโดนเต็ม
ดาบของข้าพร้อมแล้ว
รอดีกว่า
ความมืดรอข้าอยู่
ไม่เข้าดีกว่า เข้าก็ตายว่ะ
เจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของข้าได้
โอ้ยเฮียสตันได้นะ
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน ข้าจะทรมานเจ้าจะตายอย่างช้าๆใกล้เข้ามาอีกนิดชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย
ไพโรแมนเซอร์
เด็กๆไปน้อง
โอ้ยเฮีย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
โดน เต็ม
I love conversation. Of course, the listener often doesn't.
เฮีย ไม่เอาเว้ยสัตว์ ตีไกลเว้ย
ข้าในความมืดเจ้ากล้าพอ ดาบของข้าพร้อมแล้ว เจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของข้าได้
เฮียอะไรล่ะสัตว์
ความมืดรอข้าอยู่
โอ้โห จะแตกแล้ว
รักษาระยะไว้ ความมืดรอข้าอยู่ ใจเย็น รักษาระยะไว้
โอ้โห
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
You may not fear me.
สั้น
Should fear me. As you say. Be aware of your surroundings.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
วู้ฮู้ เฮ้ยข้าเอาจริงไอ้สัตว์
ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย เร็วสิ
ข้าต้องเอาจริง เอ้ยไม้ไม้ไม้
ความมืดรอข้าอยู่ เจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของข้าได้ ข้าจะทรมานเจ้าจะตายอย่างช้าๆ เจ็บแป๊บเดี๋ยวเดียวก็หาย
เข้ามาทำที่อะไรสัตว์
ร้องสิ
ตบหัวไปเด้
ร้องขอชีวิตจากข้า
เอ๊ะนี่มันคนหรือขี้กันวะ นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ร้องสิ
ตบหัวไปได้สัตว์
ร้องขอชีวิตจากข้า
เด็กๆไปน้อง
รักษาระยะไว้
โอ้
Fine form. Pity it isn't enough.
ความมืด
จะไปอัพ skill หนึ่งนะ
รอข้าอยู่ ดาบของข้าพร้อมแล้ว
อัพ skill หนึ่ง
เร็วสิ ความมืดรอข้าอยู่
โอ้โหมันในนี้หมดเลยอ่ะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
รักษาระยะไว้
มองไม่เห็นเลยเว้ย
ดาบของข้าพร้อมแล้ว
แม่งต้องปักในป้อมไอ้เหี้ย
ความมืดรอข้าอยู่ รักษาระยะไว้
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ปุ้มสตาร์ทสวย ตีฟรีตีฟรีเว้ย
แหมมันจังหอมฉุยเด็กๆไปน้อง
ตีแรงกว่าเว้ย
รักษาระยะไว้ กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน ความมืดรอข้าอยู่
วู้ฮู้ทำเหี้ยอะไรสัตว์
เจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของข้าได้
เจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของข้าได้
รักษาระยะไว้
I do enjoy a challenge.
เจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของข้าได้
เร็วสิ ข้าจะทรมานเจ้า
ตันไปเลยเฮ
ให้ตายอย่างช้าๆ
อะไรเม็ดเบหน่อยสัตว์ตีแรงเว้ย
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัด
รอข้าอยู่ เจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของข้าได้ ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดชิดเข้ามาอีกน้อย
ใกล้เข้ามาอีกนิด ใกล้เข้ามาอีกนิด
เบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน ดาบของข้าพร้อมแล้ว ใจเย็น
เอลเมนเซ่มันจะมาวะ
ความมืดรอข้าอยู่ เดี๋ยวเดียวก็หาย
เฮ้ยเฮียเป็นโรแมนเซอร์
รักษาระยะไว้
เอาดิเอาดิเอาดิ
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
เอาดิ สัตว์ เอาดิเฮีย
ดาบของข้าพร้อมแล้ว ใกล้เข้ามาอีกนิด
ตันหน่อยสัตว์
ชิดเข้ามาอีกน้อย
ตันได้แล้วไงวะ ฮะ
เร็วสิ
ต้องตันเหรอ
เจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของข้าได้
แตก
ข้าจะทรมานเจ้าให้ตายอย่างช้าๆ
ทรมานเจ้า
ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดชิดเข้ามาอีกน้อย
ๆแบบเนี้ย
แตก
มาเจอข้าในความมืด
กูจะแทงให้มิดเลย
จะกราบคอ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
รักษาระยะไว้ เร็วสิ
สัตว์
พี่บอกแล้วไงว่า
ใจเย็น
แตก
ของพี่กำลังขึ้นเด็กๆไปน้อง
ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย เจ็บแป๊บเดี๋ยวเดียวก็หาย รักษาระยะไว้
อุ้ย วิ่งทางโน้นว่ะ บังวิ่งทางโน้นว่ะ
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน ดาบของข้าพร้อมแล้ว
ทีสองทีพอไอ้เหี้ย อีเดบเบ้กูดิ
เร็วสิ
โอ้ย โรแมนเซอร์ไอ้สัตว์ โรแมนเซอร์ก็ตีหน่อยโรแมนเซอร์
Conversation. Of course, a listener often doesn't live.
โรแมนเซอร์ มีเสกเว้ยมีเสก
เจ้าไม่สามารถ
Serial killer.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำลายเงาของข้าได้ ดาบของข้าพร้อมแล้ว เร็วสิ
โอ้ทีมกู กลับบ้านละ
ดาบของข้าพร้อมแล้ว
ทีมกูไม่กลับบ้านแล้วว่ะ
เดี๋ยวเดียวก็หาย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
You may not fear me, but you should fear me.
เอ้ย
ความมืดรอข้าอยู่ ดาบของข้าพร้อมแล้ว ใจเย็น ใกล้เข้ามาอีกนิด
ทีเดียวพอเว้ย
ชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
ทีเดียวพอเว้ย
รักษาระยะไว้ เจ้าไม่สามารถทำลายเงาของข้าได้
เหี้ยอะไรสัตว์ จำได้แค่นั้นแหละไอ้สัตว์
Esta tierra es muy importante para mí.
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
Ya
Hot
แตกดิ
estamos
streak.
ไอ้เหี้ย
ความมืดรอข้าอยู่
ใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ย ใจเย็นเว้ย
Ultimate Warrior.
ดาบของข้าพร้อมแล้ว
ใจเย็นเว้ย
เร็วสิ
สัตว์กูมีเสกงั้นกูบอกก่อน
ใจเย็น ใจเย็น
กูมีเสกนะกูบอกไว้ก่อนไพโรเบนเซอร์
ความมืดรอข้าอยู่
เสกอะเสก
ดาบของข้าพร้อมแล้ว เจ็บแป๊บเดี๋ยวเดียวก็หาย
เหี้ยอะไร
ใกล้เข้ามาอีกนิด
เหี้ยอะไรสเคน
ชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย
หนีเดหนีเดสัตว์
ความมืดรอข้าอยู่ รักษาระยะไว้
หนีเด อุ้ยเหี้ยเมสเบนว่ะ
ดาบของข้าพร้อมแล้ว
สัตว์
รักษาระยะไว้ เจ้าไม่สามารถทำลายเงาของข้าได้ <laughs> ร้องสิร้องขอชีวิตจากข้า
ไอสัตว์ ลองขอชีวิตเด้เหี้ย
ข้าจะทรมานเจ้า
ตีธรรมดาก็ได้เหมือนกันไอสัตว์
จะตายอย่าง
กูตีธรรมดาก็แรงแล้ว
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
แตก
<laughs> เด็กๆไปน้อง
ความมืดรอ้ข้าอยู่
วู
ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย
ตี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 
มาเจอข้าในความมืดเจ้ากาพอ
ตี
What a pan.
วู้ฮู้
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
กูมีเสกเว้ยกูมีเสกเว้ย
โอ้ไม่รู้จักไปสามแล้วเหรอกูยังลูก
กูมีเสกเว้ย ไอ้เหี้ย
รักษาระยะไว้
ให้กูกลับอีก
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
ให้กูกลับกูก็ไม่กลับเว้ย
รักษาระยะไว้
ให้ข้ากลับข้าก็ไม่กลับอะครับ
ความมืดรอข้าอยู่ เร็วสิ
โอเคดีกว่า
As you say.
เจอกูแน่เพโลแมนเซอร์เก่าๆเนี่ยกูชอบ
Be aware of your surroundings.
เก่าๆแบบนี้กูชอบ
I do enjoy a challenge.
รักษาระยะไว้
สัตว์
เจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของข้าได้
Esta tierra no tolerará.
วู้
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ทำอะไรล่ะพี่
โอ้ไม่รู้จัก
Espera.
ตบกูยังลูก
ทำอะไรแล้วครับเนี่ย
เร็วสิ ความมืดรอข้าอยู่ รักษาระยะไว้
มันตายได้เลยนะ
เจ็บแป๊บเดี๋ยวเดียวก็
บ้า
พี่อะไ
หาย
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ร ความโง่ก็ตายดิครับพี่โรแมนเซอร์ไอ้สัตว์
ความมืดรอข้าอยู่ มาเจอข้าในความมืดเจ้ากาพอ ดาบของข้าพร้อมแล้ว
โอ้เฮียเฮียเฮียจะโดนเสื่องม้าว่ะ
ใจเย็น รักษาระยะไว้ ใจเย็น
สาติวปลดหนูได้เว้ย
เบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
ติวปลดหนูได้เว้ย เออเก่าเอาเสีย
ความมืดรอข้าอยู่
เก่าดีว่ะชอบชอบ
Always keep balanced footing.
เก่าดีข้าชอบ
เร็วสิ ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดชิดเข้ามาอีกน้อย ดาบของข้าพร้อมแล้ว
เก่าดีข้าชอบเก่าดี
ความมืดรอข้าอยู่
เก่าดีเก่าดี
รักษาระยะไว้ กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน เจ้าไม่สามารถทำอะไรเงาของข้าได้
วู้ฮู้เอา ไอ้
ข้า
ไอ้แซด
ตีไข่แตกแล้วไม่แคล้วจะเอาเพิ่มแน่
มันล้อกูเปิดนะนี่
Few swordsmen can best me in combat.
โอ้ย
เจ็บแป๊บเดี๋ยวเดียวก็หาย
ตายได้เลยไหนเฮีย กดตีไหนสัตว์
ดาบของข้าพร้อมแล้ว
กดตีนตายได้เลยนะจ๊ะ
เร็วสิ ใจเย็น
โอ้ยเฮียติไปละ
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน รักษาระยะไว้
ตีไปแล้ว
I do enjoy a challenge.
เปิดก็ตายไอ้เหี้ย
เร็วสิ ความมืดรอข้าอยู่
Is it too hot for you?
ปุ้มปุ้ม
ดาบของข้าพร้อมแล้ว
โอ้ไม่รู้จัก
เร็ว
ตบกูยังลูก
เหี้ยไม่ตึงจังวะ
ของข้าพร้อมแล้ว รักษาระยะไว้
รู้สึกเกมตึงว่ะเหี้ยเอ้ย
เร็วสิ
จะออกเหี้ยอะไรเลย
As you say.
ออกหนูเว้ย ออกหนูเว้ย ป้องกันชีวิต
Enjoy a challenge.
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
เจ็ดสิบเก้าแล้ว
รักษาระยะไว้ ดาบของข้าพร้อมแล้ว
เมสเบนไม่กล้าเข้ามาเลยเมสเบน
กดเบาๆเดี๋ยวศัตรูได้ยิน
เมสเบน
Care for a duel?
เมสเบนไหนเมสเบน
ดาบของข้าพร้อมแล้ว รักษาระยะไว้
โอ้โหเฮีย
โอ้ไม่รู้จัก
นิด
ตบกูยังลูก
โหดจังเลย
น้อย มาเจอข้าในความมืด
อะไรตบนะจ๊ะ
ความมืดรอข้าอยู่ รักษาระยะไว้
วู้ฮู้ ตบกูแล้วครับ
นี่ข้าไปสามแล้วเหรอ
มาเด
โอ้ไม่รู้จัก
มาเด
ตบกูยังลูก บ้าหรือเปล่า
สัตว์
ไว้
ฮะ
ใจเย็น
ได้แค่นั้นแหละพลเมนเซอร์
แป๊บเดี๋ยวเดียวก็หาย
เอ้ยเฮียมาเอากูว่ะ
ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย
มาเอากูว่ะ
แม่มันจังหอมฉุยโอ้ไม่รู้จัก
เฮียอะไรเฮียอะไร
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
มีเสกครับมีเสก
เร็วสิ
มีเสกเว้ย
ความมืดรอข้าอยู่
ข้ามีเสกเว้ยโอ้โห
รักษา
คอน
เฮ้ย
ระยะไว้
จนได
ป้อม้ไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
เร็วสิ
เฮียอะไรมึงต้องไปหรอไอ้สัตว์ โอ้โห